สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำก็ถือว่าแม่นมากนะครับ อย่างน้อยก็สิบ สิบ สิบงวดอย่างนี้ก็มีเข้าแปดงวดขึ้นนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ สุดยอดนะครับ อ่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดมาแล้วนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ อ่างวดที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่งห้านะครับ ก็ออก เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่งนะครับ ใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับสำหรับวันนี้ มาแล้วนะครับ ก็มาดูกันครับว่าวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมหกแปดเลขวิ่งสนามบินน้ำ ที่ได้มานี้จะเข้าอีกไหมนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ ประกอบกับการตัดสินใจนะครับ ถ้าเราได้เลขวิ่งแบบแม่นๆนะครับ เราก็สามารถ จับใส่ของตัวเองได้นะครับ ว่าเราชอบตัวไหนตัวไหนเราก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ก็โอกาส ที่จะถูกก็ มีเยอะมากกว่าที่เราซื้อไปมั่วๆนะครับ ทุกอย่างก็มีแนวทางดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าที่อยู่ด้วยกันมายาวนานนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เมื่อคืนก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์รันพนมไพรก็เข้า เก้าสามสามเก้า นะครับ ก็โชคดีกันไปนะครับ เกือบเกือบได้สามตัวนะครับเจ็ด เจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้าสามนะครับ เกือบได้สามตัวนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ นี่นะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่วันที่แล้วนะครับสองมกราคมหกแปดนะครับ ให้วิ่งห้าตัวเดียวนะครับ อ่าตัวเลขก็ออกห้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้เลยครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ อ่ารอบนี้มา ถ้ามาแบบนี้ก็ดีนะครับ มาคนละตัวนะครับ เราก็สามารถจับใส่ชุดของเลขวิ่ง บี พี แล้วก็เลขของพี่จันแล้วก็ มันก็จะง่ายดีนะครับ มาคนละตัว เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลย นี่นะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนสองทุ่มครึ่งนะครับ นะฮะออกเก้าสามนะครับ ไม่เยอะนะครับ เลขลาวก็มีก็ออกมาสี่คู่ก็ออกเก้าสามสามเก้านะครับ ส่วนสามตัวก็ออกเกือบถูกชุดสามตัวนะครับ ถ้าเป็น สามสามเก้าคงชุดสามตัวนะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนครับ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยววัน อ่า ถ้าไม่ลงให้วันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะครับ ก็จะลงชุดแนวทางลาวพัฒนาให้อีกนะครับ ก็เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ขอกันมานะครับ ก็เดี๋ยวก็ลงให้นะครับ เนี่ยครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับ เอ้ย ขอโทษนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ก็ เมื่อที่แล้วให้ห้าก็ออกห้าหนึ่งนะครับ แม่นมากนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทาง เลขวิ่งสนามบินน้ำไว้แค่นี้นะครับ แนวทางดีๆนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ